ไม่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 เกม Free Fire ของพวกเราจะต้องปิดตัวลงแล้วหรือนี่ เมื่อเกม พับจี Battleground และผู้ร่วมสร้าง พับจี Mobile ยื่นฟ้องร้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์เมื่อเกม Free Fire Copy พับ จี เอาแล้วครับวันนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอน ทั้งคอมเมนต์และกระแสในโลกโซเชียล บอกเลยว่าลุกเป็นไฟ เอาละฮะงานนี้ Free Fire ของพวกเราจะรอดหรือเปล่า เมื่อ พับจี ยื่นร้องให้ Apple และ Google ถอดเกม Free Fire และ Free Fire Max ออกจาก iOS และ Android พวกเรายังจะได้เล่น Free Fire ต่อหรือไม่ ถ้าปักธงจะได้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันกับรายการ BIKII News ข่าวสารจากไอ BIKII X ทู
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพามพาม
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เปิดตัวมาแบบละลิกละลีหลั่นล้าสบายใจอะไรอย่างนี้วันนี้ บอกเลยว่ามันมีดราม่าอีกแล้วว้าว Free Fire ของเรานะครับผมเป็นประเด็นอีกแล้วครับ ประเด็นระดับโลกนะรอบนี้นะ ไม่ใช่ระดับในประเทศไทยระดับเอเชียระดับอะไร วันนี้ดราม่าระดับโลกอะไรจะเกิดขึ้นกับ Free Fire ของเรา พูดแล้วก็เหนื่อยใจ ขอพูดก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ใช่ติ่ง Free Fire เท่านั้นมาดูอาจจะมีเกมอื่นมาด้วย แล้วพี่ก็อาจจะโดนด่าโดนโถมว่าไอ้ปัญญาอ่อนนี่มันใครวะอะไรอย่างเงี้ยออกมาดิ้นออกมาร้อง ก็ขออนุญาตดิ้นและขออนุญาตร้องเลยละกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่นะวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวสารเฉยๆนะครับส่วนใครที่แวะเวียนเข้ามาดูจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ละกันแต่ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะฮะว่า Free Fire เนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมยอมรับเลยว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่เกมก็มาเล่นสนุกสนานแล้วก็เป็นติ่งเกมธรรมดานะครับแต่ว่ามันก้าวข้ามจุดนั้นมาละพี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปถึง สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ใช้ Free Fire เป็นอาชีพได้นะฮะเพราะว่า Free Fire เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีของใหม่เยอะใช้เงินเยอะเติมเยอะ Pay to win อะไรก็ว่ากันไปพ่อค้าเพชรพ่อค้า ไอ ดี เลยจะขายทั้งเพชรขายทั้ง ไอ ดี ได้เยอะกว่าเกมอื่นๆขอย้ำตรงนี้ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในวงการ Free Fire ก็จะไม่รู้ว่ามีพ่อค้าเพชรแม่ค้าเพชรเนี่ยที่ขายเพชรนะครับ รวยมาแล้วหลายคนเด็กอายุ สิบสี่ สิบห้า มีเงินเก็บ สี่ ห้า แสนจากการขายเพชรไม่ใช่เรื่องโกหกและตอแหลเพราะว่าไอ้แก๊ส X2 เคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็ขอออกตัวอีกหนึ่งคนว่า Free Fire มันก็เป็นเหมือนอาชีพมันไม่ใช่เป็นแบบประมาณว่าเป็นเกมธรรมดาละเรามันมีอะไรเกิดขึ้นเราก็มาพูดคุยกันหน่อยละกันอะไรอย่างนี้นะวันนี้ครับประเด็นมันมีอยู่ว่าเกม พับจี Mobile หรือว่า พับจี Battleground นะครับผมยื่นฟ้องเกม Free Fire เนื่องจาก Free Fire เนี่ยใช้ฐานของเกมอ่า พับ จี มาพัฒนาเกมเขาก็เลยจะยื่นฟ้องให้ปิดเกมหรือว่าถอนออกจาก iOS และ Android เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ Free Fire ของเราจะต้องปิดตัวแล้วเหรอเนี่ยเกมเราจะพังแล้วอะครับอาชีพของพี่จะทำยังไงอ้าว อ้าว เวอร์ไปหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลกันนะครับว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้น้อยแค่ไหนที่ Free Fire จะต้องปิดเกมอ่ะแล้วข่าวมันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับก่อนเข้าคลิป ถ้าใครชอบสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าพี่รู้ว่าน้องๆช่องพี่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันมีสาระวันๆก็ดันดังดันตัดต่อ reaction อะไรไปงั้นเพราะฉะนั้นคลิปนี้มันมีสาระก็กดไลค์กันดิเฮ้ยรออะไรอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันเลย let's go
เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมสุดพิเศษที่คุณไม่ควรพลาดกล่องแฟชั่นผ้ายีนสุด cool มาแล้วสะสมโทเค็นเพื่อนำมาแลกชุดแฟชั่น เจอได้ในร้านค้า Token Box จัดหนักจัดเต็ม skin สวยหรู limited edition พิเศษไม่เหมือนใครระยะเวลาของกิจกรรม สิบสี่ถึงยี่สิบสาม มกราคม ที่ Free Fire และ Free Fire Max ร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าเพจแวดวง e-sport นะฮะสำหรับข่าวสารเกมเนี่ยก็จะมาโพสต์อยู่ในนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแวดวง e-sport พี่ติดตามมาตั้งแต่อุ้ย สามสี่ ปีแล้วมั้งเนี่ยนะฮะวันนี้ครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนเลยข่าวเดือดเลย ฟ้องร้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์นั่น ละเมิดลิขสิทธิ์เมื่อกี้หันไปทางนี้นะนึกว่ากล้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กล้องอยู่นี่แพม ฟ้องร้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์เมื่อวันที่ สิบสอง มกราที่ผ่านมายังไม่ผ่านมาเท่าไหร่เลยสองวันนะฮะ สำนักข่าวลอยสเตอร์ลอยสเตอร์นี่เป็นข่าวเออเป็นวงแบบเหมือนข่าววงการเกมพี่ได้ยินชื่อคำนี้บ่อยแต่ก็ไม่ได้รู้ลึกนะลอยสเตอร์รายงานว่าคราฟตันผู้พัฒนา พับจี Battleground นะครับและผู้ร่วมสร้าง พับจี Mobile นะครับได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางลอสแองเจลิสนะครับ แอล เอ ร้อยเอ็ดเรานั่นเอง ไม่ใช่ร้อยร้อยแองเจลิสนะครับอยู่ที่ แอล เอ เอ้ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับผมเพื่อร้องเรียนการีน่านะครับผมฐานละเมิดลิขสิทธิ์โดยใช้ข้อมูลโครงสร้างเกมไอเทมอุปกรณ์สวมใส่และสถานที่ของเกม พับจี ในการพัฒนาเกม Free Fire ก็คือเขาร้องเรียนมานะครับว่าไอเทมในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น bandage เป็นแบบยาใหญ่ยากล่องมียาดมอะไรอย่างเงี้ย ใน พับจี มียาดมไหมวะ ไม่มีมีน้ำกระป๋องแต่มันสามารถกินแล้วสามารถแบบเพิ่ม เลือดได้แบบ เพิ่มหลอด energy ใช่ปะเออแต่อันนั้นวิ่งไวด้วยแต่อันนี้วิ่งไม่ไวนะครับเพราะว่าเป็นยาดมเฉยๆเฮ้ยหรือวิ่งวิ่งไววะแต่ได้เลือดเพิ่มทันทีอ่าคล้ายๆกันคล้ายๆกันอาจจะใช้ก็ได้เพราะว่า พับจี มีก่อนน้ำกระป๋องอ่า Free Fire อาจจะเอามาพัฒนาตามว่ากันไปนะครับผมไอเทมสวมใส่นั่นก็คือชุดเกราะหมวกเอ๊ะแล้วเกมไหนไม่มีชุดเกราะหมวกวะ อาจจะเป็นรูปแบบเกราะเลเวลหนึ่งสองสามสี่ มีทุกเกมหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะคนดูนะกำลังคิดอยู่ว่าอุปกรณ์สวมใส่ที่ลอกเลียนแบบ หมวก หมวกสามเป็นหมวกเหล็กแต่ไม่มีหน้ากากอ่ะอาจจะพัฒนามาเหมือนกันอืมอันนี้ก็ไม่แน่อ่ะปืนเหรอไออุปกรณ์สวมใส่ปืนสกา ลอกเลียนแบบกันมาหรือเปล่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ ก่อสร้าง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมสถานที่ก็อาจจะเป็น map ทะเลทรายอะไรที่ลอกเลียนอะไรกันมาหรือเปล่าเพราะว่า พับจี มีทะเลทรายก่อนอ่ะหิมะก็มีแล้วทีนี้มึงทำอะไรล่ะทีนี้ Free Fire map นรก map สวรรค์นะถ้าอยากจะทำอ่ะนะ นะฮะก็เขาได้ร้องเรียนมาว่าในการพัฒนา Free Fire ใช้ต้นแบบมาจาก พับจี ทั้งนี้ทางผู้สร้าง พับจี ยังได้ร้องเรียนให้ Apple และ Google นะครับเจ้าของแพลตฟอร์มจัดจำหน่ายเกมมือถือยักษ์ใหญ่หมายความว่า พับจี นี่ได้ร้องเรียนไปต่อ Apple ค่าย Apple และค่าย Google เจ้าของแพลตฟอร์มหมายถึงเจ้าของเจ้าของโครงข่ายให้บริการ Android iOS นั่นเองนะครับโดยหวังจะถอดเกม Free Fire และ Free Fire Max ออกจากช่องทางจัดจำหน่ายนะครับมีที่มาจาก Reuters ดอท คอม นะครับ Game Maker Say Apple Google นะครับผมเอกสารการฟ้องร้องที่ถูกเปิดเผยก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนั่นไม่ใช่ประเด็นครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลกันหน่อยว่าวงการผู้เล่นเกมในโลกใบนี้ให้ความเห็นยังไงกันบ้างซึ่งเท่าที่พี่มีความรู้สึกนะครับคนน่าจะแบบถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็ก Free Fire ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ติดตามพวกแวดวง e-sport หรอกส่วนมากจะติดตามแบบประมาณว่าไอดอลดาว TikTok พี่เข้าใจนะกูก็เป็นกูเป็นเพราะว่าพี่อยู่ในวงการ Free Fire เหมือนกันนะครับน้องๆก็จะสนใจอะไรที่เพลิดเพลินไม่ต้องมามาดูอะไรซีเรียสเครียดกระบาลแบบนี้นะครับส่วนคนที่ดูอะไรซีเรียสเครียดกระบาลอย่างนี้ก็จะเป็นแบบ Dota พับจี Valorant Apex อ่ะมันจะเป็นอีกสังคมหนึ่งขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์กัน let's go คอมเมนต์แรกเลยนะครับขออนุญาตด้วยนะครับเดี๋ยวจะเบลอร์รูปแล้วก็เบลอชื่อให้นะครับเดี๋ยวพี่จะโดนนะฮะทุกคน จากรอบที่ LOL ฟ้อง Mobile Legends พี่เป็นคนหนึ่งที่เล่น LOL พี ซี แล้วก็ LOL Mobile นะฮะฟ้อง Mobile Legends ซึ่งเกมมันค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆรวมถึงเอาจริงๆนะ มันรวมถึงผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวเป็นประเด็นใหญ่นะครับมันจะมี rune red rune blue rune อะไรอย่างเงี้ยก็คิดเอามันคล้ายๆกันมีตี red ตี blue ตีมังกรเก็บ stack อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคล้ายๆกับ LOL เลย LOL มีนานมากมากๆแล้วด้วยนะครับคนดูนะมันก็มีคล้ายๆกันแต่ว่าฟ้องร้องกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า LOL ฟ้องร้อง Mobile Legends ถ้าอิงจากรอบนั้นนะครับคิดว่าผลออกมาน่าจะต้องมีการจ่ายค่าเสียหายประมาณหนึ่งอ่ะมีการจ่ายค่าเสียหายเพราะว่าโดนฟ้องร้องไม่มากเกินปัญญาจะจ่ายอันนี้พี่เห็นด้วยเพราะว่า พับจี เนี่ยเป็นค่ายที่ใหญ่มาก พับจี Mobile อาจจะเป็น Tencent ค่ายของจีนที่แบบมหาอำนาจมากๆแต่ Free Fire ก็ไม่ได้กระโปงหลงเพราะว่าเขาก็แบบเก็บตังค์ทุกวันน่ะเอางี้ดีกว่าสิทธิ์ขั้นสูงถ้าปักธงที่เพิ่งผ่านมาโอ้โหน่าจะทำเงินได้หลายร้อยล้านนะครับ และยังเปิดไปต่อได้นะแต่ไม่รู้จะออกมาเหมือนกันไหมนะมองทางหนึ่งอาจโดนน้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะการโดดร่มปืนเกาะอะไรพวกนี้มัน defense defense ก็คือแบบประมาณว่ามันแบบทุกเกมมันต้องมีอะอะไรประมาณนั้นยากที่คิดจะว่าเป็นแบบทรัพย์สินทางปัญญาของบุคคลใดบุคคลเดียวไม่เหมือนตอน เอ็ม แอล ที่ค่อนข้างชัด เอ็ม แอล Mobile Legends นะครับตัวละครหลายตัวเหมือนกันเกินแต่ถ้ายันโค้ดเลยไอเรา Gamer สายผู้บริโภคผลิตเกมเองไม่เป็นรอเขากลางหลักฐานนะครับในชั้นศาลให้ผู้ชำนาญเนี่ยเขาดูโค้ดดูอะไรกันอีกทีว่าแบบมันต้นแบบมาเหมือนกันหรือเปล่าแล้วเอามาปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับคอมเมนต์นี้ถือว่ามีเขาเรียกว่าเหตุผลแต่ถ้าไปดูคอมเมนต์อื่นบอกเลยว่าเดือดน่าจะคุยกันก่อนออฟฟิศอยู่ติดๆกันเองเฮ้ยเด็กน้อยร้องไห้กันอีกเอาเลยเลิศเลอให้เด็กๆได้ปักธงกันก่อนสิอ๋อมันเดือดเกินไปหรือเปล่าเอาตามความจริงคือหมวกกระทะนี่คือก๊อป พับจี มาเห็นเห็น สมก๊อปเก่งค่ายนี้แน่กวาดขยะแห่เคแห่อืมอืมเอาเลยเอาเลยแห่สมเกมดีๆที่ไหนก๊อปเขาไปทั่วแห่ร้องกันละงมเต็มจะตักแน่งานนี้แห่ศึกนี้มันช่างน่าดูชมจริงๆแห่เทศกิจมาเก็บขยะแล้วแห่หนึ่งในสิ่งที่หวังมาตลอดรอจากลุงข้างบ้านลาไปเที่ยวแห่กวาดขยะแห่หมดกันเกมไม่มีประตูแห่พี่ขอสักทีเถอะไอ้สองแห่ขอหนักๆครับแห่กวาดขยะแห่เลือดร้อยห้าตังกูแห่แห่แห่โอ้โหคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นนะครับสังคมดีที่ พับจี หรือเปล่าอ้าวจะไปว่า พับจี ก็ไม่ได้นะครับเพราะคนที่คอมเมนต์ส่วนมากก็เป็นคนที่แบบประมาณว่าไม่ชอบ Free Fire เออเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดในส่วนของเกมของเรานะฮะน้องๆหนูๆทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือดไม่ต้องคอมเมนต์ด่าหรืออะไรก็ปล่อยๆคนอื่นเข้าไปนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันบ้างอ่ะวันนี้นะฮะพี่ก็เข้ามาในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูนะเริ่มมาจากฉากเปิดตัวนะครับภาพก็ดูเป็นแอนิเมชันนะครับ ski board อันนี้อาจจะโดดร่มอันนี้อาจจะกางร่มนะครับก็มันนอกจากมันโดดร่มมันโดดอะไรได้อีกอ่ะนี่อุตส่าห์เปลี่ยนเป็น surfboard แล้วนะยังก๊อปเลยนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมเอาจริงๆแล้วนะเอาถ้าไม่เอาแบบเข้าข้างเลยพี่ก็มองว่าหลายๆอย่างยังมีส่วนที่ยังลอกเลียนคนอื่นมาอยู่บ้างนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าเอามาพัฒนาแหละเอามาเป็นไอเดียแล้วมาพัฒนาแต่บางอันเหมือนเป๊ะก็มีอายกตัวอย่างเลยเหมือนเป๊ะพี่ก่อนที่พี่จะเล่นเกม Free Fire นะครับพี่ไปเล่นอ่าเอ Valorant มาก่อน พี่ไปเล่น Valorant มาแล้วพี่โดนพี่ Xpension นะครับหลอกให้ซื้อ เอ เค Dragon ไม่ใช่ เอ เค Dragon เป็นปืน skin Dragon ในของ Valorant เหมือนกันเป๊ะเป็นลายไฟพี่ซื้อมา สามสี่ พันบาทจำได้ลายแบบนี้เลยเหมือนกันเดียพี่ไปเล่นมาแล้วนะครับเป็น เอ เค น่าจะเป็น เอ เค นะถ้าจำไม่ผิดใช่มันชื่อปืนว่าอะไรวะจำชื่อใน Valorant ไม่ได้แต่มันคือ เอ เค นี่แหละเหมือนกันเด้แบบนี้เลยก็ถือว่าหนึ่งอันละที่มันเป็นแบบเหมือนเขานะฮะก็ยังมีอื่น
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ๆอ่ะปืนก็อย่างแรกไปแล้วมีชุดชุดไม่ว่าจะเป็นจอห์นวงจอห์นวิกไม่รู้ว่าไป collab กับเขามาหรือเปล่ามันก็ยังมันก็เหมือนน่ะเนาะอ่ะแล้วยังมีชุดอื่นๆอีกหลายชุดอันนี้ถ้าพูดว่ากันตามตรง skin ปอก skin ปืนท่าทางท่าทางรู้สึกว่าจะมีท่าจิบน้ำชาป้าที่ มีประเด็นหน่อยนึงว่ามันมีอีกเกมนึงอ่ะที่ทำท่านี้เหมือนกันแต่พี่จำไม่ได้ว่าเป็นเกมอะไรนะครับท่าค่อนข้างจะเหมือนกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เก้าสิบละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกันซึ่งมันก็บางทีมันก็มองว่าเล็กน้อยแต่บางทีมันก็เหมือนเขาอ่ะซึ่งพี่ก็อยากให้ Free Fire เนี่ยมันพัฒนาไปข้างหน้าพี่ก็อยากจะแบบโห Free Fire ก็ได้ตังค์เยอะอะเนาะหลังๆมาต้องบอกว่าหลังๆมาเขาเริ่มทำอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วก่อนหน้านี้อาจจะมี inspiration มาจากหลายๆเกมอาจจะเป็นหลายๆเกมรวมกันหลังๆเนี่ยเริ่มมีตังค์เริ่มมีท่าโดท่าอะไรเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์มาของจริงไซตามะก็ซื้อลิขสิทธิ์มา Attack on Titan ก็ซื้อลิขสิทธิ์มาแต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะแบบ ยังไม่ลงทุนหน่อยต้องว่างั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจก็จะมีชุดคนดังนู่นนั่นโน่นนี่นะครับรวมถึงภาพโปรโมทที่อาจจะเหมือนแบบ War of Tank นู่นนี่นะแบบมันเหมือนน่ะมันเหมือนทั้งทั้งที่แบบ Free Fire มันเกมใหญ่มากมันน่าจะจ้างแบบอ่าหัวกะทิระดับโลกหรือว่าอาจจะจ้างคนเดียวกันกับเกมอื่นอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่พี่ก็อยากจะออกมาพูดนะครับว่าโอกาสที่เกมจะโดนปิดหรือว่าโดนถอนเนี่ยพี่ว่าน้อยเพราะว่า Free Fire เนี่ยทุนก็หนาสามารถแบบพี่ว่าเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้แล้วเกมก็เราก็จะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมแล้วเราก็จะสามารถมายืนแอค
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ปักธง เฮ้ยพูดถึงปักธงแล้วยังไม่ได้ใช้กันเลยอย่าเพิ่งปิดเลยเกมก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Free Fire เนี่ยมันก็ยังมีหลายอย่างอยู่ที่แบบมันอาจจะเอ่อเหมือนเกมอื่นๆมากนะครับผมรวมถึงบางอย่างที่คิดว่าลอกมาเลยเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยเริ่มพัฒนาแล้วเริ่มไม่เหมือนแล้วปืน skin สกงอะไรเนี่ยก็เริ่มแบบทำเป็นของตัวเองแล้วนะนี่ครับไม่ว่าจะชุดนะชุดมันก็มีหลายๆแบบหลายๆแนวรวมถึงปืนตอนนี้ก็เริ่มแบบปืน อี โว ก็เป็นรูปร่างต่างๆซึ่งแบบเริ่มจะแบบผลิตขึ้นมาใหม่เริ่มจะไม่ค่อยเหมือนใคร เอ เค นะครับ A คง เอ เค อันนี้เป็นปืนเก่าด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยสกาไททอกไททันใช่ไหมครับซึ่งเขาค่อนข้างจะพัฒนามาแล้ว แล้วเริ่มจะแตกต่างแล้วตอนนี้ก็หวังว่า Free Fire จะไกล่เกลี่ยอ่ารอบนี้ไปได้แต่ว่าข้อมูลจะเป็นยังไงต้องติดตามต่อใน BIKII News เด็ดแค่เฮ้ยรายการใหม่ BIKII ข่าวสารข่าวสารจาก BIKII อะไรแบบนี้เกินไปหรือเปล่าวะโอเควันนี้พี่ก็มาแบบเหมือนแบบอยากพูดเฉยๆนะครับว่ามันก็มีทั้งจริงไม่จริงแล้วก็อยากให้ดูข่าวสารคอมหมอกคอมเมนต์แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเดือดเป็นร้อนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูข่าวสารกันว่าสรุปพอชี้แจงออกมาแล้วมันก๊อปหรือไม่ก๊อปเพราะว่ามันสามารถเช็คได้อยู่แล้วนะครับถ้าเขายื่นศาลฟ้องขนาดนี้ถ้าก๊อปก็จ่ายตังค์ไปเราก็เป็นเกมขี้ก๊อปแหละอ่ะกูรับได้ไม่เป็นไรเพราะว่ากูไม่ได้เล่นเพื่อแบบเป็นแบบรักเป็นชีวิตจิตใจตอนนี้มันเป็นอาชีพของใครหลายๆคนนะครับน้องๆหนูๆหลายๆคนก็รวยไปแล้วรวมถึงตัวไอ้ BIKII X ทู ก็ ไม่รู้ละกันคนด่าก็ซาเล้งส่วนไอ้ BIKII ก็เบนซ์ปอร์เช่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแอคกันไปหรือเปล่าโทษทีละกันนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรกดผ่านไปมันกด dislike ไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็คอมเมนต์ก็ด่าได้ไม่เป็นไรไม่เจ็บนะครับส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้กดไปเลยนะครับกดติดตามพี่อะนะฮะสำหรับวันนี้ขอมาพูดเท่านี้วันหน้าเจอกันใหม่ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะโดนหนักไปมากกว่านี้ไปแล้ว let's go.
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง Challenger Emote ท่าทางสุดเท่ที่ใครๆถามถึงกลับมาแล้วกับท่าทางท้าทายศัตรู เพียงเติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับท่าทางที่มีผู้เล่นเรียกร้องให้กลับมาอีกครั้งมากที่สุดในเดือนธันวาคมนี้ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มกราคมนี้ สาม วันจัดหนักจัดเต็มที่ Free Fire และ Free Fire Max กับ Garena Free Fire Thailand